น่าจะมีหลายท่านไม่รู้จักว่าเราคือใคร ประชาชนเบียร์คือใคร อาจจะขออธิบายสั้นๆ เราคือองค์กรภาคประชาชนครับที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไร ไม่ได้ทำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขาย ไม่ได้มีร้านด้วย เรามีหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องที่ทำเหล้าทำเบียร์ทำไวน์อยู่ในเมืองไทยครับ แล้วก็ เน้นให้กับสุราชุมชนเป็นหลัก เราคิดว่าสุราชุมชนคือรากฐานของวัฒนธรรมของเมืองไทย จริงๆผมอยากจะพูดถึงเบียร์ตัวนี้แหละฮะก็คือ เบียร์ตัวเนี้ยจริงๆมันมีชื่อแบรนด์อยู่ว่าจุติ แต่เราไม่สามารถโชว์แบรนด์ได้ เพราะว่ากฎหมายห้ามไว้ ผมก็เลยเอาชื่อผมแปะเข้าไป เป็นประชาชนเบียร์แทน แต่ว่าความหมายของเบียร์ตัวนี้ผมชอบมากก็คือจุติเนี่ยมันหมายถึงการตายของเทวดาเพื่อมาเกิดบนโลกมนุษย์ครับ คนทำเบียร์ตัวเนี้ยเขาต้องการจะสื่อว่าต้องการให้คนที่ดื่มเบียร์ mass อะตายจากเบียร์ mass มาเกิดในวงการ craft beer ก็เลยทำเบียร์ตัวนี้ขึ้นมา แล้วอีกความหมายหนึ่งก็คือคนที่เขาทำครับเขามีความเชื่อว่า รัฐไทยเนี่ยครับใช้กฎหมายในการออก อิงกับศาสนามากเกินมากเกินไปจนทำให้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยไม่มีที่ยืนแบรนด์เล็กๆไม่สามารถพูดถึงแบรนด์ของตัวเองได้ ก็เลยมีสโลแกนของแบรนด์ว่าดื่มเบียร์ไม่ใช่เรื่องบาป อันนี้คือสโลแกนของเบียร์ตัวนี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าทุกท่านเคยรู้ไหมครับว่าวิธีการดื่มเบียร์ให้อร่อยขึ้นเป็นยังไง ผมเพิ่งได้จากญี่ปุ่นมาครับเมื่อประมาณสักสองสามปีที่ผ่านมา ผมไปเจอในเว็บไซต์เขาเอามาแชร์กันเขาบอกว่าให้กดตรงนี้ฮะ ให้มันบุบไปหน่อยนึง เพื่อให้น้ำเบียร์ครับมัน เปลี่ยนทางไหล แล้วก็ทำให้รสชาติมันเปลี่ยนไป และอาจจะถูกใจหลายๆคนด้วย ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะตั้งแต่ story แบรนด์หรือวิธีการกินนะครับ ทุกคนก็มีความสุขกับการอ่านมันแล้วก็เอาไปทำแล้วก็มาโพสต์แล้วก็เอามาแชร์กันให้เราดูด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงเอามาอธิบายให้เราฟัง สุดท้ายทุกคน happy มากเลย แต่ผมโดนหมายหนึ่งคดีจากเรื่องพวกนี้นะฮะผมโดนกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากเจ้าหน้าที่แจ้งความ สิบห้า เคส สิบห้ากรัม หนึ่งกรัม มีค่าปรับประมาณ ห้าหมื่น บาท ถ้าเกิดผมโดนปรับทั้งหมดเนี่ย สิบห้ากรัม ค่าปรับคือ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท นี่คือสิ่งที่ผมเจอนะฮะตอนนี้อยู่ในกระบวนการเรากำลังสู้คดีอยู่ครับ แล้วก็จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับ ที่โดนยังมีคนธรรมดาเยอะเลยครับ ที่โดนจากการแค่โพสต์ว่าเหล้าเบียร์ตัวเนี้ยรสชาติมันเป็นยังไง ก็โดนหมายไปที่บ้านและอีกอันหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ มันไม่ได้เป็นแค่ค่าปรับแล้วจบนะฮะมันมีการเรียกค่าปรับเป็นรายวันด้วย ห้าพัน บาทต่อหนึ่งกรัมต่อหนึ่งวัน ผมโดนทั้งหมด สิบห้ากรัม ถ้าผมโดนย้อนหลังไปหนึ่งปีเนี่ยก็เอา สิบห้ากรัมมาคูณกับ ห้าพัน บาท ก็คือต้องจ่ายค่าปรับรายวันอีก เจ็ดพัน เอ้ย เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ต่อหนึ่งต่อหนึ่งกรัมได้ต่อ สิบห้ากรัมที่ผมเจอนะ แล้วถ้าเกิดผมโดนย้อนหลังไปอีกหนึ่งปี ถ้าผมต้องโดนค่าปรับทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ล้านบาท ก็อยากให้ทุกคน เข้าใจครับว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ย โลกเรามันเป็นเรื่องที่แบบโซเชียลเนาะเราสามารถรู้สามารถศึกษาเรื่องการดื่มได้ปกติทั่วโลก เราสามารถพูดถึงมันได้ เราสามารถเห็นคนดื่มได้ทั่วโลกครับ ผ่านโซเชียล แต่ทำไมในเมืองไทยถึงห้าม ทำไมการเรียนรู้ถึงเป็นเรื่องผิดปกติกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในประเทศไทย จริงๆผมก็คงไม่ ไม่สามารถจะบอกได้นะครับว่าเมื่อไหร่กฎหมายมันจะแก้ เมื่อไหร่ที่เราจะสามารถแก้ได้ แต่ผมอยากให้ทุกคนเชื่อมั่น เชื่อมั่นในพลังของตัวเองนะครับ เชื่อมั่นว่าถ้าเรารวมตัวกันได้มาก แล้วแข็งแรงมากพอ ไม่มีอะไรที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในประเทศนี้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ